สวัสดีค่ะ มาเจอกันในตอนสุดท้ายของ Doctor Romantic Teacher Kim ซีซั่นที่ สอง นะคะ ก่อนจะไปฟังเนื้อเรื่องในตอนจบเนี่ย ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ รวมถึงพูดทุกคลิปเลย <laughs> Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถกดมาที่หน้า Channel แล้วก็กด Join เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ ใครที่สมัครมาแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มฟังกันในตอนที่ สิบหก กันได้เลยค่ะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่พยาบาลพักถามหมออาลืมว่าคุยกับพี่เนี่ยพี่ที่ไหนหรอ หมออาลืมก็เลยบอกนะคะ บอกว่าคุยกับหมอโดอินบอมนี่แหละ เขาเนี่ยเป็นลูกชายของป้าของเธอนะคะ ก็คือศักดิ์เนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันนะคะ ลูกพี่ลูกน้องกัน พยาบาลพักก็นั่งเศร้าค่ะ ไม่รู้เศร้าอะไร แล้วเขาก็เดินมาดูอาการของผอโยค่ะ เขาส่งข้อความถึงทุกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผอโยก็ฟื้นแล้วค่ะหมอคิมก็รีบสั่งงานให้ออฟดิวผอโยเลยนะคะ หมอคิมบอกกับผอนะคะ บอกว่าขอโทษผอด้วยนะที่ฝ่าฝืน ดี เอ็น อาร์ น่ะ ผอก็เลยเอื้อมมือมาแตะมือหมอคิมประมาณว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็คิดอยู่แหละว่าคงไม่โกรธหรอก แต่ควรทำไหมก็ไม่ควรทำนะคะ แล้วเรื่องนี้มันก็จะถูก record อยู่ในประวัติทางการรักษาของแพทย์ด้วยเนาะ ภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ หมออึนแจก็มานั่งดูหมออูจินอ่านการบ้านของหมอคิมค่ะ เธอเล่าว่าเมื่อกี้เนี่ยพ่อของหมอบุญจองมาหา แต่หมอบุญจองก็ดูไม่ค่อยเข้ากับพ่อของตัวเองเท่าไหร่นะ แล้วก็เล่าว่าตอนเด็กเนี่ยก็เคยชอบหมอบุญจองนะ สมัยเรียนแพทย์เนี่ย <laughs> หมออูจินก็ไม่ค่อยพอใจนะคะ ที่หมออึนแจพูดถึงผู้ชายคนอื่น ก็เลยลุกเดินออกไปค่ะภาพตัดมาที่หมอมุนจองก็มานั่งคุยกับคุณพ่อนะคะ พ่อบอกว่าให้หมอมุนจองเนี่ยกลับบ้านได้แล้ว แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่คิดจะย้ายงานตอนนี้หรอก รวมถึงไม่อยากที่จะเป็นหุ่นเชิดของพ่อด้วย พูดจบเขาก็เดินออกมาค่ะ เขาเดินออกมาเจอหมออูจิน หมออูจินก็ทักทายหมอมุนจองนะคะ ในขณะนั้นพ่อของหมอมุนจองก็เดินออกมาเช่นเดียวกัน เขาถามว่านี่หมออูจินชื่อซออูจินใช่ไหม เขาก็ตอบว่าใช่ค่ะพ่อของหมอมุนจองก็เลยบอกว่าเราควรจะใช้ชีวิตด้วยสิ่งที่มีนะ อะไรที่มันไม่มีก็ไม่ควรไปยืมคนอื่นเขาเข้าใจไหม อย่าใช้ชีวิตเดินตามรอยพ่อของตัวเองสิ หมออูจินก็เลยงงเลยนะคะ ว่าหมายความว่ายังไง พ่อของหมอมุนจองก็เลยบอกว่ารู้เอาไว้นะว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังติดหนี้ก้อนใหญ่ลูกชายฉัน พูดจบเขาก็เดินออกไปค่ะ ว่าและว่าหมอมุนจองต้องไปเคลียร์หนี้ให้หมออูจินนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมออูจินกับหมอมุนจองเนี่ยมานั่งคุยกันที่ห้องพักสตาฟค่ะหมออูจินก็ถามว่าหมอมุนจองรู้ชื่อบริษัทเงินกู้ของเขาได้ยังไง หมอมุนจองก็เลยบอกนะคะ บอกว่าก็บริษัทที่พ่อของหมออูจินไปกู้ยืมหนี้สินมาเนี่ย ก็เป็นบริษัทของพ่อเขาเองนั่นแหละ พ่อของเขาเป็นประธานเงินกู้นอกระบบ หมออูจินก็เลยช็อกไปเลยค่ะ โลกกลมเกิน เมโลดราม่าสุดๆ ภาพตัดมาที่ห้อง อี อาร์ นะคะ พยาบาลพักก็ยังคงทำเป็นขรึมไม่สนใจหมออาลืมเลยค่ะ พยาบาลออมกับพยาบาลจูก็เอามาเมากันนะคะ หมออาลืมก็เลยเดินมาคุยกับพยาบาลพักค่ะ เธอถามว่านี่เราสองคนยังดีต่อกันไหม พยาบาลพักก็นิ่งไม่ตอบค่ะ ภาพตัดมาที่หมอโฮจุนเดินมาหาหมอปาร์คที่ห้องนะคะ แล้วเขาก็เจอเขาก็ซองลาออก ในขณะนั้นประธานโดก็เดินเข้ามาค่ะ หมอโฮจุนก็เลยเก็บซองจดหมายลาออกของผอ.ปาร์คไว้นะ เขาบอกว่าเนี่ยผอ.ปาร์คยังไม่เข้าเดี๋ยวเขาจะโทรตามให้ แต่ปรากฏว่าเขาโทรไม่ติดค่ะ เขารีบเอามาปรึกษาหมอไฮเยจินนะคะ แล้วก็ยื่นจดหมายลาออกให้เธอ เธอก็ถอนหายใจเลยค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องพักสตาฟนะคะ พี่พยาบาลโอ ผู้จัดการจาง หมออินซู แล้วก็หมอนำเนี่ย ก็มานั่งประชุมกัน เพราะว่าผอเนี่ยได้แจ้งผ่านหมอคิมมาว่าเขาต้องการที่จะจากไปอย่างมีเกียรตินะคะ ทุกคนก็เลยเศร้าเลยค่ะ หมอนำก็บอกว่าถ้านั่นเป็นสิ่งที่ผอโยต้องการอ่ะ พวกเราก็ต้องทำตามที่เขาต้องการนะ พี่พยาบาลโอก็น่าเครียดเลยภาพตัดมาที่ห้องของหมอคิมค่ะ หมออึนแจก็เดินเข้ามาหาหมอคิม เธอมาถามหมอคิมว่าอยากให้เธออยู่ที่นี่ต่อไหม หมอคิมก็เลยบอกว่าเขาจะไม่รั้งหมอคนไหนไว้หรอกนะ เธอต้องตัดสินใจชีวิตของตัวเอง หมออึนแจก็เลยบอกว่างั้นอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม หมอคิมก็เลยบอกว่าให้นั่งคุยกันนะคะ หมอคิมบอกว่าถ้าหมออึนแจจะอยู่ที่นี่ต่ออ่ะ ชีวิตของหมออึนแจก็จะลำบากมากๆ เพราะว่าที่เนี่ยคนไข้เยอะมากๆเลย ถ้าอยู่ในสภาวะแบบนั้นต่อไปนานๆเนี่ย หมออึนแจก็อาจจะหมดกำลังใจไปได้สักวันนั่นแหละ แต่มันก็คืองานที่เราต้องทำอ่ะ ลองสมมุติดูนะว่าถ้าหมออึนแจกลับไปที่โรงพยาบาลกอแดเนี่ย หมออึนแจก็จะสามารถไต่เต้าในสายอาชีพหมอได้อีก ได้เงินวิจัยได้ connection เนี่ยเป็นคำแนะนำของเขา หมออึนแจต้องกลับไปตัดสินใจเองนะว่าจะเอายังไงจะเลือกทางไหน รวมถึงบอกด้วยนะคะ บอกว่าอย่าเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปเทียบกับใครนะคะ และไม่ว่าจะเลือกทางไหนอ่ะก็จงภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเลือก หมออึนแจก็ร้องไห้เลยค่ะภาพตัดมาที่หมอมุนจองเดินมาคุยกับหมออูจินค่ะ หมออูจินก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่อยากคุยกับหมอมุนจองนะ เพราะปัญหาพ่อแม่ของพวกเรา คืออย่างที่บอกนะว่าคุณพ่อของหมอมุนจองเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ที่พ่อของหมออูจินไปกู้หนี้สินมาจนรุงรังค่ะ แล้วก็เลือกที่จะจบชีวิตครอบครัวนะ แต่ว่าหมออูจินเนี่ยเขารอดมาได้ค่ะ เขาบอกว่าเขารู้นะคะว่าหมอมุนจองไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังทำใจไม่ได้เฉยๆนะ หมอมุนจองก็เลยถามว่าถ้าเขาไปจากโรงพยาบาลเนี่ยมันพอจะช่วยอะไรได้ไหม หมอมุนจองบอกนะคะ บอกว่าที่เขามาที่เนี่ยก็เพราะต้องการจะหนีชีวิตที่เศร้าของเขาเหมือนกัน เขาเองก็ไม่รู้หรอกว่าเส้นทางชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ชีวิตมันก็ต้องมีเส้นทางของมันอยู่แล้ว พูดจบเขาก็เดินเข้าห้องไปค่ะ แล้วหมออุนแจก็เดินออกมาจากห้องของหมอคิมพอดีนะคะ ถอนหายใจมาเลย หมออูจินก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรอ โดนหมอคิมดุหรอ แต่หมออุนแจก็บอกว่าหมอโอที่เป็นหัวหน้าของเธอที่โรงพยาบาลกอแดเนี่ยเรียกให้เธอกลับไปที่โรงพยาบาลกอแดค่ะ หมออูจินก็นิ่งไปเลยค่ะ เขาถามว่าจะกลับไปเมื่อไหร่ หมออึนแจก็เลยบอกว่าอาทิตย์หน้าค่ะ หมออูจินก็ฝืนยิ้มนะคะ แล้วก็เดินเข้าห้องพักแพทย์ไปค่ะ ภาพตัดมาที่หมอโฮจุนเดินเข้ามานั่งในส้วมนะคะ เขาตัดสินใจฉีกใบลาออกของผอ.ปาร์คทิ้งชักโครกไปค่ะ ในขณะนั้นหมอมุนจองกับหมออินซูก็เดินเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็พูดคุยกันเรื่องของการบ้านของหมอคิมที่ให้หมออูจินนะคะ หมออินซูถามว่านี่หมอมุนจองรู้ไหมว่าหมอคิมเป็นโรคอะไร แต่หมอมุนจองก็เลี่ยงไม่ตอบค่ะ แล้วก็เดินออกจากห้องน้ำไป หมอโฮจุนก็ออกมาจากห้องน้ำนะคะ แล้วก็ทำหน้าเหมือนคิดอะไรออกค่ะภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ หมออึนแจก็เตรียมลงเวรแล้วค่ะ เธอเดินมาเจอหมออูจินแล้วก็ถามว่านี่หมออูจินไม่คิดจะรั้งเธอไว้หน่อยหรอ เธอมีความหมายอะไรกับหมออูจินบ้างไหม หมออูจินก็เลยบอกว่าเขากลัวนะคะ เขาไม่อยากล้ำเส้น เพราะว่าไม่อยากจะเสียหมออึนแจไป หมออึนแจก็เลยบอกว่านายไม่ได้เป็นคนล้ำเส้นหรอก ฉันต่างหาก <laughs> หมออูจินบอกว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้แล้วเสียใจภายหลังจะทำยังไง หมออึนแจก็เลยบอกว่า อืม ฉันก็คงทำตามที่นายบอกอะ คงจะ reset ตัวเอง แล้วเธอก็เดินเข้าไปจูบหมออูจินค่ะ ว้าย <laughs> เขินดิ ทั้งสองคนมองหน้ากันแล้วก็จูบกันค่ะ แสดงว่าทั้งสองก็ล้ำเส้นด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาเจอกันแล้วนะ <laughs> ภาพต่อมาที่หมอคิมนะคะ เข้ามาประชุมหมอแล้วบอกว่าต่อจากนี้ไปอ่ะจะไม่มีการยื้อชีวิตของท่านประธานโยต่อไปแล้วนะ ใครที่อยากจะไปลาท่านอ่ะก็สามารถไปลาได้เลย พูดจบเขาก็เดินออกไปค่ะแล้วทุกคนในทีม อี อาร์ เนี่ยก็เดินมาลาท่านผอ.โยนะคะ ทุกคนทำเป็นเฮฮาแต่ว่าข้างในเนี่ยเศร้ามากเลย พยายามที่จะกลั้นไม่ร้องไห้นะคะ จนสุดท้ายพยาบาลออมก็อั้นไม่ไหวค่ะ ก็ร้องไห้ออกมา ผอ.โยก็เลยบอกว่าอย่าเศร้าไปเลยนะ ความตายไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าหรอก หมออาลืมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะร้องเพลงให้ผอ.โยฟังค่ะ แล้วเธอก็ร้องเพลงเป็นเพลงที่เหมือนไว้กล่อมเด็กนะคะ เนื้อเพลงประมาณว่าดอกไม้เนี่ยไม่ว่าจะเบ่งบานที่ไหนหรือว่าจะมีชื่อเรียกหรือว่าไม่มีก็ตามเนี่ย มันก็ยังคือดอกไม้อยู่ค่ะผอ.ก็นอนยิ้มเลยนะคะ แล้วหมอคิมก็เดินเข้ามาเยี่ยมผอ.โยต่อค่ะ หมอคิมก็เริ่มสั่งงานให้ปลดสายต่างๆออกนะคะ พี่บานโอก็มือสั่นร้องไห้ทำไม่ได้นะคะ หมอนำก็เลยเป็นคนทำแทนค่ะ หมอคิมบอกกับผอ.ว่าตอนนี้เราเอาเครื่องพยุงชีพต่างๆออกให้หมดแล้วนะครับ ผอ.โยก็เลยบอกว่าขอบคุณนะหมอคิม ถึงจะเศร้าที่ต้องบอกลา แต่เขาก็มีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะ รวมถึงหมอคิม ขอให้หมอคิมได้สร้างศูนย์อุบัติเหตุเพื่อช่วยคนไข้ให้สำเร็จนะ หมอคิมก็บอกว่าครับ ผมจะทำให้สำเร็จให้ได้ผอ.โยก็ยิ้มเลยค่ะ สัญญาณชีพบนจอมอนิเตอร์ก็ดับลงค่ะ ทุกคนก็ร้องไห้เลย พยาบาลพักร้องไห้หนักนะคะ หมออาลืมก็เลยเดินมากุมมือพยาบาลพักไว้ค่ะ ภาพตัดมาที่หน้าห้องของหมอคิมนะคะ หมออูจินก็บอกว่าเขามาส่งการบ้านหมอคิม หมอคิมก็รับกระดาษมาอ่านแล้วก็ยิ้มค่ะ แล้วก็บอกว่าถูกต้องไปหาหมอออโถแล้วก็นัดวันผ่าได้เลย หมออูจินก็รับคำค่ะ ภาพตัดมาที่ริมทะเลสาบนะคะ หมอคิมเรียกให้ผอ.ปาร์คมาเจอเขา พอผอ.ปาร์คมาเนี่ยหมอคิมก็บอกว่าเขาตัดสินใจที่จะผ่าตัดอาการมือชาของเขาแล้ว หลังจากนี้ต่อไปอีกสามสัปดาห์เนี่ยเขาคงจะเข้าผ่าตัดให้คนไข้ไม่ได้ ขอให้ผอ.ปาร์คเนี่ยทำหน้าที่แทนเขาได้ไหม แต่ผอ.ปาร์คก็บอกว่าเขาได้ยื่นใบลาออกไปแล้วคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก หมอคิมก็เลยบอกว่านี่จะหนีอีกแล้วเหรอผอ.ปาร์คก็เลยบอกว่าหมอคิมอ่ะชอบทำหน้าที่เป็นอาจารย์อยู่เรื่อย อยู่ที่โรงพยาบาลก็สั่งสอนหมอขี้แพ้พวกนั้น ตอนนี้ยังจะมาสั่งสอนเขาอีก แต่หมอคิมก็บอกว่าหมอพวกนั้นไม่ได้ขี้แพ้ พวกเขาแค่มีแผลในใจ ตัวคุณเองก็มีเหมือนกัน แล้วที่เขาขอก็อย่าคิดว่าทำเพื่อเขาเลย คิดว่าทำเพื่อคนไข้ในฐานะหมอนะ ผอ.ปาร์คก็นิ่งไปเลยค่ะ เขากลับมาที่ห้องแล้วก็หาอะไรสักอย่างนะคะ น่าจะเป็นจดหมายลาออกของเขาเนาะ หมอโฮจุนก็เดินกลับเข้ามาค่ะ ผอ.ปาร์คก็ถามว่านี่หมอโฮจุนเอาหนังสือลาออกของเขาไปหรอ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ หมอโฮจุนก็เลยบอกว่าเขาทิ้งไปแล้วนะคะ เขาไม่อยากให้ผอ.ปาร์คลาออก ที่ผ่านมาไม่ว่าอาจารย์จะว่าเขายังไง เขาไม่เคยบ่นเลย เขาซื่อสัตย์กับอาจารย์มาเป็นสิบปี อาจารย์ช่วยรับผิดชอบเวลาสิบปีของผมด้วยนะ พูดจบหมอโฮจุนก็เดินออกไปค่ะ ภาพตัดมาที่หมอคิมนะคะ เดินเข้ามาในห้องผ่าตัด เหล่าหมอหมอแล้วก็นางพยาบาลก็มาให้กำลังใจหมอคิมกันเต็มเลยค่ะ <laughs> แล้วมิสเตอร์กูทำท่าสลังเฮด้วย น่ารักมาก ภาพตัดมาในห้องผ่าตัดนะคะ หมอมุนจองก็เป็นหมอที่เป็น leader ในการผ่าตัดให้หมอคิมค่ะ ภาพตัดมาในห้องของหมอคิมค่ะ น่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนผ่าตัดให้กับหมอคิมนะคะ หมอโฮจุนก็เข้ามาค้นอะไรสักอย่างนะ แล้วก็เจอเข้ากับใบคำตอบที่หมออูจินเขียนอาการหมอคิมไว้ค่ะ ภาพตัดมาในห้อง อี อาร์ นะคะ หมออินซูกับหมออารึมก็มาดูคนไข้คนหนึ่งค่ะ เขา admit เพราะว่าปวดท้องมากๆเลย หมออูจินก็รีบสั่งงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็บอกให้หมออารึมเนี่ยไปซาวดู พอหมออารึมซาวดูแล้วเนี่ย เธอก็งงเลยค่ะ เธอเลยโทรเรียกหมออูจินให้มาที่ อี อาร์ นะคะ พอหมออูจินมาเขาก็บอกว่าฮะ คนไข้คนนี้มีภาวะที่อวัยวะข้างในมันสลับข้างกันนะคะ แถมคนไข้เนี่ยก็มีม้ามหลายอันด้วยนะ หมออินซูก็บอกว่างั้นก็ต้องผ่าตัดด่วนนะ ทำไงดี หมอคิมก็ผ่าตัดไม่ได้ด้วย หมออูจินก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยผ่าตัดเคสแบบนี้เหมือนกันนะคะ ในขณะนั้นผอ.ปาร์คก็เดินผ่าน อี อาร์ ไป หมออูจินก็เลยวิ่งมารายงานเคสกับผอ.ปาร์คนะคะ แล้วบอกว่าอาจารย์ช่วยผ่าตัดเคสนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ผอ.ปาร์คก็ลังเลค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจเดินเข้ามาใน อี อาร์ เพื่อช่วยคนไข้ค่ะ โอ้โห ผอ.ปาร์คดูเท่ขึ้นมาเลยอะ หมอเฮจินมาแอบยืนดูอยู่เธอก็ยิ้มออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่หมอโฮจุนเนี่ยเอาอาการของหมอคิมมาให้ประธานโดนะคะ เขาก็ชมเลยว่าหมอโฮจุนเนี่ยทำได้ดีมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะจำชื่อหมอยางโฮจุนไว้นะ แล้วภาพก็ตัดมาในเช้าวันต่อมาค่ะ หมออารึมนั่งพักอยู่ พยาบาลพักก็เดินเข้ามาคุยด้วย บอกว่าเนี่ยไม่ต้องไปเครียดเรื่องผลสอบหรอก ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเถอะ เธอก็เลยยิ้มออกมาค่ะ พยาบาลพักก็เลยบอกว่าที่เขาทำตัวเครียดๆอ่ะ ก็เพราะว่าพอเขารู้ว่าหมออารึมเป็นญาติกับหมออินบอมอ่ะ เขาก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยคงไม่เหมาะสมกับหมออารึมหรือเปล่า เพราะว่าครอบครัวของหมออินบอมก็ค่อนข้างที่จะเป็นไฮโซนะคะ เป็นลูกชายของประธานโดอ่ะ อืม หมออารึมก็เลยบอกว่าถึงเธอกับหมออินบอมจะเป็นญาติกัน แต่ว่าครอบครัวของเธอเนี่ยก็เป็นชนชั้นกลางทั่วไปนี่แหละ พ่อกับแม่ก็เป็นแค่ครูประถมเท่านั้น พยาบาลพักก็เลยถามว่านี่หมออารึมชอบเขาตรงไหนหรอหมออารึมก็เลยบอกว่าก็ชอบที่พยาบาลพักหล่อยังไงล่ะ <laughs> หน้าตาก็หล่อจิตใจก็หล่อด้วย <laughs> พยาบาลพักก็เลยเข้าไปหอมแก้มหมออารึมค่ะ หมออารึมก็เขินเลยค่ะ แพนเขินคู่นี้มากกว่าคู่เมนหมออูจินกับหมออึนแจซะอีกนะเนี่ย ภาพตัดมาที่ห้องของหมอคิมค่ะ ตอนนี้ก็ผ่าตัดสำเร็จแล้วนะคะ หมอมุนจอง หมออูจิน พี่พยาบาลโอ แล้วก็หมอนำก็มาดูอาการของหมอคิมค่ะ ปรากฏว่าผลการผ่าตัดก็ดูเหมือนจะไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆนะคะ แล้วก็หมอคิมเนี่ยก็ฟื้นตัวได้เร็วมากๆเลยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ หมออินซูก็บอกว่านี่มันสิบวันแล้วนะที่หมออึนแจบอกว่าจะกลับไปช่วยงานที่โรงพยาบาลกอแด ไหนบอกว่าไปแค่ สองสาม วันยังไงล่ะ หมออูจินก็โมโหนะคะ ก็เลยเดินทิ้งให้หมออินซูนั่งพูดคนเดียวค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องของผอ.ปาร์คค่ะ หมอคิมก็เดินเข้ามาคุยด้วยบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผ่าตัดไปแล้วตั้งสิบห้าเคส ทุกคนในห้องผ่าตัดก็บอกว่าคุณทำได้ดีมากเลย ทำไมคุณเอาแต่ผ่าตัดเคสมะเร็งล่ะ ผอ.ปาร์คก็เลยบอกก็เขาไม่ชอบอะ ชอบที่จะทำเคส วี ไอ พี มากกว่า หมอคิมก็เลยบอกว่านี่หมอปาร์คเรามาร่วมมือกันเถอะ แล้วก็เลิกหนีได้แล้ว ผอ.ปาร์คก็เลยบอกว่าเขาทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก ที่นี่เนี่ยไม่มีระบบอะไรเลย ถ้าอยากให้เขาอยู่ที่เนี่ยเขาอยากจะเปิดเป็นศูนย์อุบัติเหตุ หมอคิมก็เลยบอกว่าเขาก็อยากเปิดเป็นศูนย์อุบัติเหตุเหมือนกัน ผอปาร์คก็เลยบอกว่างั้นคุณก็ต้องเอาตัวเข้ามาอยู่ในการเมืองนะรับมือไหวเหรอหมอคิมก็เลยบอกว่ามาเลยเดี๋ยวจะลองดูสักตั้งนะคะก่อนที่เขาจะเดินออกไปเนี่ยผอปาร์คก็บอกว่าคุณนี่มันไอตัวบ้าตัวจริงเสียงจริงเลยเนี่ยหมอคิมก็เดินไปตบไหล่ผอปาร์คค่ะเย่สงบศึกกันแล้วแพนค่อนข้างงง conflict ของผอปาร์คกับหมอคิมมากเลยนะคะแบบผอปาร์คเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับหมอคิมพอตัวเองเทียบหมอคิมไม่ได้ก็โกรธก็แค้นจะเอาคืนคำถามคือหมอคิมทำอะไรผิดหรอซวยเวอร์คือไม่เข้าใจอ่ะเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้นะคะหรือว่าแพนดูตรงไหนตกหล่นไปหรือเปล่า <laughs> ใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะภาพตัดมาที่หมอทุกคนเนี่ยก็มาลุ้นผลสอบของหมออารึมค่ะพอผลสอบออกเนี่ยทุกคนก็แกล้งทำเป็นเสียใจเพื่อแกล้งหมออารึมนะคะจนสุดท้ายพยาบาลพักก็เฉลยว่าหมออารึมสอบผ่านพอเธอรู้ว่าตัวเองสอบผ่านก็กระโดดตัวลอยเลยค่ะทุกคนก็แสดงความยินดีกับหมออารึมค่ะภาพตัดมาที่หมอคิมเนี่ยเดินลงมาเจอประธานโดค่ะแล้วหมอโฮจุนไปเข้าข้างประธานโดแล้วนะคะประธานโดก็เอาใบคำตอบอาการของหมอคิมมาให้นะคะบอกว่านี่นายป่วยเป็นโรคนี้ข้อมือของนายเสียหายนายจะเข้าผ่าตัดต่อไปไม่ได้อีกหมอคิมก็เลยบอกว่าเขาผ่าตัดแก้ไขอาการแล้วประธานโดเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการของมูลนิธิกอแดกำลังพิจารณาเรื่องสั่งปลดหมอคิมอยู่หมอคิมก็หัวเราะออกมาเลยค่ะเขาเรียกผู้จัดการจางออกมาผู้จัดการจางก็เอาซองเอกสารยื่นให้หมอคิมนะคะหมอคิมก็เลยยื่นส่งต่อให้ประธานโดค่ะมันคือเอกสารแต่งตั้งมูลนิธิทนดำนั่นเองค่ะมีหมอคิมเป็นผู้ก่อตั้งนะคะประธานโดก็เลยถามว่านี่มันอะไรกันหมอคิมก็เลยบอกว่าต่อจากนี้ไปอ่ะโรงพยาบาลทนดำไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกอแดแล้วเพราะที่นี่คือมูลนิธิการแพทย์อิสระประธานโดก็เลยถามว่าหมายความว่าไงหมอคิมก็เลยบอกว่าก็เป็นไปตามเจตจำนงของประธานชินที่เสียไปแล้วเอา <laughs> ยังไงอะทุกคนสรุปเสียไปแล้วหรือยังไม่เสียเนี่ยประธานโดเลยคิดย้อนกลับไปตอนที่คุยกับเลขานะคะเขารีบโทรหาลูกสาวของประธานชินค่ะเธอก็เลยบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าพ่อของเธอบอกไว้ไม่งั้นเธอก็จะไม่ได้อะไรจากกองมรดกเลยค่ะเธอถามผอ.โดกวนๆด้วยนะคะถามว่านี่หมอคิมสบายดีไหมประธานโดก็กรี๊ดออกมาเลยค่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดออกมาระบายมันออกมา ทำลายข้าวของเป็นหมาบ้าเลยนะหมอทุกคนพอเห็นเสียงดังก็เลยเดินออกมาก็ตกใจเลยค่ะที่ประธานโดอาละวาดนะประธานโดจะเข้าไปกระชากหมอคิมหมออูจินหมอมุนจองก็รีบเข้ามาห้ามเลยค่ะพอประธานโดจะต่อยหมออูจินเนี่ยพี่พยาบาลโอก็เรียกมิสเตอร์กูเข้ามาสุดท้ายแล้วประธานโดก็สะบัดเขาออกแล้วก็ยืนหัวเสียงงุนง่านค่ะในขณะนั้นพยาบาลจูก็รีบเดินเข้ามาค่ะบอกว่ามีอุบัติเหตุที่ซาวน่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมดยี่สิบสี่คนหมอคิมพอได้ยินก็รีบสั่งงานเลยนะคะเขาบอกผู้จัดการจางบอกว่าให้ไปตามผอ.ปาร์คมาแล้วหมอปาร์คก็เดินลงบันไดมาค่ะประธานโดแล้วก็หมอโฮจุนพอเห็นหมอปาร์คก็อึ้งไปเลยค่ะหมอปาร์คเดินลงมาถามหมอโฮจุนว่าแล้วยืนนิ่งอยู่ทำไมล่ะไปเตรียมตัวสิหมอโฮจุนก็ลนลานแล้วก็บอกครับครับจะไปเตรียมตัวครับพอทุกคนแยกย้ายนะคะหมอคิมก็เดินมาเยาะเย้ยประธานโดค่ะพอเยาะเย้ยเสร็จเขาก็เดินเข้า อี อาร์ มาแบบเท่ๆนะแล้วคนไข้ก็ถูกลำเลียงเข้ามาค่ะหมอหมอก็รีบเข้ามาช่วยคนไข้แล้วคำพูดในซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หมอคิมพูดกับหมอดงจูก็เป็น voice over ดังขึ้นมาค่ะบอกว่าอย่าเอาแต่ตั้งคำถามเลยว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรเพราะเมื่อไหร่ที่เราหยุดตั้งคำถามแล้วเนี่ยความโรแมนติกในชีวิตมันก็จะจบลงเช่นเดียวกัน <laughs> แพนอาจจะแปลไม่เข้าใจนะคะ ไปดูภาคไทยแล้วเขาก็แปลแบบนี้นะ อ่านซับอังกฤษแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ใครที่เรียนปรัชญารบกวนแปลไทยเป็นไทยให้หน่อยนะคะ เพราะไม่เข้าใจเท่าไหร่เลย แล้วการที่เรามีชีวิตที่โรแมนติกเนี่ยมันไม่ดีหรอ เราถึงต้องเลิกตั้งคำถาม เราจะได้ไม่โรแมนติก แสดงว่าความโรแมนติกมันไม่ดีใช่ไหมทุกคน หรือยังไงอะไม่ค่อยเข้าใจกับประโยคนี้เท่าไหร่นะคะ เข้าไม่ถึง แล้วภาพก็ตัดมาที่หมออึนแจเนี่ยนั่งรถกลับมาที่โรงพยาบาลทนดำค่ะ เธอเดินเข้าไปในโรงพยาบาล แล้วเรื่องก็จบในซีซั่นที่สองค่ะ เย้ จบแล้ว ทุกคนชอบไหมคะ ซีซั่นที่สอง แพนชอบซีซั่นที่หนึ่งมากกว่านะคะ แต่ซีซั่นสองแย่ไหมก็ไม่แย่นะ อย่างซีซั่นหนึ่งเนี่ยแพนให้แบบให้คะแนนแปดให้เก้าเลย ซีซั่นสองก็ลดลงมาหน่อยนะคะ ให้แปดคะแนนแล้วกันนะ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันแบบเมโลดราม่าเกินไปอะแต่ว่าการแพทย์ก็มีมาให้จุกๆเช่นเดิมนะคะ เสิร์ฟมาสำหรับคนรักซีรีส์แพทย์นะ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วย ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะคะ Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถกดมาที่หน้า Channel แล้วก็กดจอย เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน Doctor Romantic Teacher Kim ซีซั่นที่สามค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。